สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับของส่งมาจาก Shopee นะคะ พายสั่งต้นไม้ไป การแพ็คเขาก็ค่อนข้างแน่นหนาเป็นทรงสูงนะ เพื่อนๆพอจะเดาออกไหม ว่าคือต้นอะไร หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าถามทำไมก็ชื่อมันอยู่ที่ปกคลิปอยู่แล้ว ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้นที่เราจะมา unpack ก็คือต้นสน Blue Ice นั่นเองค่ะ ต้นนี้สั่งมาจากใน Shopee นะคะ รวมส่งแล้วได้มาในราคา 700 บาทถ้วนค่ะ ใครสนใจพายแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะสำหรับใครที่จะส่งแนะนำให้หลังไมค์ไปบอกเจ้าของร้าน พายบอกเขาไปว่าขอต้นลำต้นตั้งตรงๆ แล้วก็ฟอร์มสวยๆค่ะ ก็เลยได้ต้นนี้มาค่ะ เขาแพ็คมาดีใช้ได้เลยนะคะ จะเห็นยอดเขาออกมาทักทายแล้วนะ ตอนนั้นมันมีหลายความสูงให้เลือกค่ะ ตั้งแต่ 40-50 เซน 80-90 แล้วก็ 120 ขึ้นไปค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป พายเลือกต้นที่เล็กสุดค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าฟอร์มเขาอาจจะไม่ symmetry ก็คือไม่ สมมาตรกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็เราไม่ได้ไปเลือกเองที่ร้านก็ต้องทำใจยอมรับการสั่งซื้อต้นไม้ออนไลน์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ด้านหนึ่งมันจะพองกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ร้านหรือมีโอกาสได้ไปเลือกที่ร้าน พายแนะนำว่าไปเลือกซื้อที่ร้านข้อดีของเขาก็คือว่าเราสามารถเลือกทรงพุ่มทรงต้นได้ค่ะ เพราะทรงนี้มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตและความสวยงามในอนาคตค่ะ ต้นที่ได้มาข้างบนเขาจะยัดเป็นกากมะพร้าวสับมาเยอะมากเลยนะคะ น่าจะป้องกันดินมันหลุดออกมาค่ะ แต่ว่าข้างในก็จะเป็นเนื้อดินแบบนี้ค่ะ นี่พายตั้งทิ้งไว้ 2 เดือนค่ะ ก็ได้เวลาที่จะมาย้ายกระถางกันค่ะ เนี่ยจากที่พายบอกเนาะว่าสองข้างมันไม่สมมาตรกันอีกข้างจะมีพุ่มที่สวยกว่า แบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเอามาปลูกกันเดี๋ยวเขาก็โตเองค่ะ โดยดินที่พายใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นดินเก่าค่ะ ซึ่งพายเอาไปตากแห้งไว้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีก็จะใช้ดินถุง
แต่แนะนำว่าให้แกะออกมารดน้ำทิ้งไว้สัก 2-3 คืนก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะผสมนี่ค่ะ เป็นใบก้ามปูค่ะ เพื่อเพิ่มความร่วนซุยให้แก่ดินนะคะ ซึ่งถ้าเป็นใบแบบหมักนี่ก็จะดีกว่า แต่พายใช้แบบ ธรรมดาค่ะ เพราะว่าราคาถูกกว่าค่ะ ใบก้ามปูนะคะ
ค่ะ
จะเป็นพืชตระกูลถั่ว เพราะฉะนั้นเวลาเขาสายตัวจะให้ไนโตรเจนแก่ดินค่ะ
เราจะเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินโดยการใส่ปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักวันนี้จะเป็นสูตรอาจารย์ลุงค่ะ ใครไม่มีสามารถใช้ปุ๋ยไส้เดือนได้เหมือนกันค่ะ 1 ส่วนค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่แกลบดิบลงไปอีก1ส่วนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ในส่วนของแกลบดิบนะคะ พายเปิดกระสอบแล้วก็วางตากฝนไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งค่ะ
จะได้ดินปลูกหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ร่วนซุยเลย อุ๊ย พายลืมค่ะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้ว3คืนนะคะ ใส่ลงไป1ส่วนค่ะ ตัวขุยมะพร้าวจะช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้นค่ะ หลังจากผสมแล้วพายรู้สึกว่าส่วนผสมที่ได้นะคะ ค่อนข้างร่วนไปแล้วก็มีส่วนของดินเนี่ยน้อยไปค่ะ พายก็เลยทำการเติมดินลงไปอีก1ส่วนค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ การปลูกผักมันไม่มีสูตรตายตัวค่ะ หน้าตาที่ดินที่ผสมแล้วจะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
นี่คือหน้าตาของดินที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ เราจะเน้นความร่วนซุยมีอินทรีย์วัตถุค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเตรียมกระถางค่ะ เราจะใช้กระถางดินเผานะคะ ข้อดีของการใช้กระถางดินเผาก็คือจะมีอุณหภูมิกระถางที่น้อยกว่ากระถางพลาสติกนะคะ ทำให้รากเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีกว่าค่ะ โดยที่อย่าลืมรองก้นกระถางก่อนนะคะ ด้วยพวกวัสดุที่มันร่วนน้ำ อาจจะใส่เป็นพวกเศษอิฐ เศษปูนลงไปข้างล่าง แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกากมะพร้าวสับนะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมดินที่เราได้ผสมแล้วลงไปค่ะ เติมลงไปประมาณ1ใน3ของกระถางนะคะ เมื่อได้ปริมาณดินที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเอากระถางลงไปวัดดูก่อนค่ะ ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีหรือยังนะคะ เมื่อเราเอาต้นไม้ของเราลงไปวัดจะเห็นว่าโคนของต้นไม้เนี่ยยังต่ำกว่าขอบต้นไม้อีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราจะเติมดินขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าตอนที่เรารดน้ำแล้วเนี่ย ดินมันจะทรุดลงไปอีกค่ะ เราจะพยายามให้โคนของต้นไม้เสมอกับขอบกระถางไว้ก่อนค่ะ และเราจะช่วยเร่งอัตราการยุบของดินนะคะ โดยการรดเจ้าสิ่งนี้ค่ะ ก็คือแบคทีเรียสังเคราะห์แสงค่ะ ผสมลงไปประมาณ1แก้วนะคะ ในน้ำเปล่านะ หลังจากนั้นรดลงไปที่ดินที่เราได้เติมลงไปแล้วนะคะ ดินมันจะยุบลงไปทำให้เราเห็นปริมาณดินได้ดีขึ้น แล้วก็เติมดินได้ค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะจะช่วยปรับคุณภาพของดินให้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองจับเวลานะคะ ถ้าเรารดน้ำแล้วน้ำไหลจากปากกระถางลงไปถึงต้นกระถางเนี่ยภายใน 5 นาที จะถือว่าดินนั้นระบายน้ำได้ดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายกระถางกันนะคะ จริงๆเราควรจะเอาต้นไม้ของเรานะแยกให้ดินมันแห้งพอประมาณ เพราะตอนที่เราแกะกระถางออกดินจะได้ไม่ค่อยแตกค่ะ แต่ตอนที่พายย้ายกระถางตอนนั้นมันเป็นหน้าฝนนะ ก็เลย มันมีความเปียกความชื้นแล้ววันนี้ว่างวันนี้ค่ะ ดินมันก็เลยค่อนข้างเปียกนิดนึง แกะยากนิดนึงค่ะ และนี่คือหน้าตาของรากนะคะ นี่ก็ถือว่ารากเดินดีใช้ได้เลยนะคะ งอกไปจนถึงก้นกระถางแล้วค่ะ ถือว่าสมควรแก่เวลาที่เราจะย้ายกระถางแล้วค่ะ จัดวางตำแหน่งนะคะ ให้ต้นเข้าสู่ตรงกลาง แล้วก็ต้นตั้งตรงมากที่สุดค่ะ ส่วนหนึ่งเราต้องใช้ไม้มาดามเพื่อให้ต้นเขาวางตรงอยู่ได้ค่ะ เติมดินที่เราผสมไว้แล้วนะคะ จนเต็มค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะรดด้วยน้ำผสมแบคทีเรียสังเคราะห์แสงอีกครั้งหนึ่งค่ะ รดน้ำชุ่มจนสังเกตว่ามีน้ำไหลออกจากก้นกระถางก็ถือว่าเพียงพอค่ะ 10 เดือนต่อมานะคะ เพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมว่าเขาจะโตขึ้นมากน้อยขนาดไหนคะ เดี๋ยวพายพาไปดูกันค่ะ อันนี้หลังจาก 10 เดือนผ่านไปนะคะ ก็จะเห็นว่าพุ่มเขาค่อนข้างแน่นขึ้น แล้วก็โตขึ้นสูงขึ้นนะคะ โดยอย่างที่พายเคยบอกแหละว่าถ้าเราเลือกต้นสมมาตร พอโตแล้วเขาจะเป็นพุ่มที่เท่าๆกันทั้งสองทั้งหมดเนาะ แต่อันนี้มันก็จะมีฟากหนึ่งที่โตกว่าอีกฟากหนึ่งอยู่ค่ะ ความสวยของใบนะคะ เขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนกลางวันเท่านั้น นี่เพื่อนๆไปดูนะคะ ใบตอนกลางคืนก็สวยแบบนี้เลยค่ะ พายปักไฟสนามไว้แล้วก็จะเห็นสีของเขาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็คือถือว่ากลางคืนใบก็ยังสวยค่ะ สวยแม้ในที่มืด นี่ เอาละค่ะ เรากลับไปดูตอนกลางวันอีกทีนะคะ ตอนกลางวันในช่วงที่มีแดดออกนะคะ ใบเขาจะออกสีเขียวอมฟ้าแบบนี้ สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่เทียบในคลิปด้านข้างนะคะ จะเป็นต้นไม้ตอนที่เราแรกรับมา จะสังเกตว่านี่ไม่ถึงอายุ 1 ปีโตไวมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะซื้อต้นเล็กๆมาปลูกแล้วกลัวว่าจะนาน ไม่เลยค่ะ เขาโตเร็วมาก เป็นไม้โตเร็วเลี้ยงง่าย แล้วก็สีสวยค่ะ แทบจะไม่มีศัตรูพืชเลยค่ะ ใครกำลังมองหาสนหน้าตาแบบนี้สีสวย แล้วก็มีบางคนบอกว่ามีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เวลารดน้ำ สำหรับตัวพายเองค่อนข้าง ไม่ค่อยได้กลิ่นค่ะ กลิ่นเขาจะเบามาก จะเรียกว่าหอมหรือเปล่านี่ก็อาจจะยากว่าถ้าจะบอกว่าหอมอะค่ะ ก็ ถือว่าสนบลูไอซ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช้อยที่เพื่อนๆน่าสนใจมากเลยในการปลูกประดับ โดยเฉพาะปลูกลงกระถางก็ได้ด้วยค่ะ จะเห็นว่าแม้อยู่ในกระถางเขาก็โตได้ดีค่ะ แต่พายเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ต้นโตมากๆเนี่ย ก็คืออาจจะต้องปล่อยให้รากเขาลงดินค่ะ โดยที่เราจะต้องยกกระบะปลูกขึ้นมาให้สูงประมาณเข่าอย่างน้อยค่ะ เพราะว่าสนบลูไอซ์เนี่ยเขาไม่ชอบน้ำขังค่ะ การที่เราปลูกระดับเดียวกับพื้นดิน อาจจะทำให้รากเขาได้รับน้ำที่มากเกินไปค่ะ ส่วนบลูไอซ์วิธีการดูแลนะคะ ก็คือขอแดดจัดๆทั้งวันค่ะ หรืออย่างน้อยครึ่งวัน ส่วนการรดน้ำเนี่ย 3-4 วันครั้งได้เลยสบายๆค่ะ เผลอๆสัปดาห์นึงยังไหวนะคะ ในส่วนของการใส่ปุ๋ยนะคะ อาจจะ 3 เดือนใส่ปุ๋ยออสโมทีนึง สลับกับการใส่ปุ๋ยคอกหมักทุกเดือนค่ะ หรืออาจจะแบ่งรดเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงค่ะ จะเห็นว่าเขาดูแลง่ายมากๆจริงๆค่ะและในส่วนของมูลค่าเพิ่มนะคะ
ค่ะ
จากแรกรับอย่างที่พายบอกว่าได้มาต้นละ 700 นะคะ นี่เราเลี้ยงไปประมาณ 1 ปีค่ะ ต้นไซส์นี้ถ้าเอาไปขายก็น่าจะมี 5,000 ละค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาอีกไม่นาน ก็ขึ้นราคาเหยียบหมื่นแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ราคาขึ้น 10 เท่าในเวลาไม่ถึงปีค่ะ เหมือนเรามีหุ้นตัวหนึ่งค่ะ ถือไว้ 1 ปีแล้วราคามันขึ้นไป 10 เท่าเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลองมองเป็นธุรกิจปลูกขายก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะสำหรับสีกระถางสีเทาเนี่ยนะคะพายทาเอง ใครอยากทาตาม หรือใครอยากได้กระถางสีอะไรมีสีในใจเนี่ย เราสามารถดีไซน์สีกระถางได้เอง ใครสนใจอยากหาทำบ้างพายทิ้งลิงก์วิธีการทำไว้ในช่องคอมเมนต์ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ